ที่ไหนครับ
สวัสดีครับเยี่ยมยุทธ ป.มงคลอินทร์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณสามสี่อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ป.มงคลอินทร์ครับ
อยู่ที่จังหวัด
บุรีรัมย์
ใกล้อยู่ที่เดิมเลย มีใครช่วยเป็นคู่ปล้ำซ้อมไฟต์นี้
ก็เพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่าย
กระบวนในค่ายเยอะเนาะ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบห้า
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้า
น้ำหนักไปปล่อยตอนนี้
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอรุ่นพี่เนาะ เดชภานุ ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเกมกันต่อยเขายัง
เออศึกษามาแล้ว
เขามวยสไตล์
ไม่เข่า
วันนี้มาเจอเขานะ วางเกมวางแผนไงดี
ก็เรื่อยๆครับรอชมครับ
ก็ต่อย อ่า ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะ มีอะไรจะแก้ไขอาวุธเขาเบอร์เดียว ล่าสุดต่อยที่ไหนไว้
ช่องเจ็ดครับ
วันนั้นต่อยกับ
อเล็กครับ
เปรมั้ง
แพ้คะแนนมา
พลาดไปคะแนนไปเนาะ วันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้า
ร้อยห้า วันนี้ไม่ต่อยร้อยสิบสี่เลยอะ
ครับ
โตขึ้นหรือว่าไง
โตขึ้น
เลยปล่อยขึ้นมา อืม เมื่อเช้ามาเป็นน้ำหนักนี้ร้อยสิบสี่
เกินจุดหนึ่งครับ
จุดหนึ่งก็ผ่านเรียบร้อยแล้ว ร่างกายไปนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่ป่ะ
ใช่ครับ
มามาชนะกับค่ายนะ คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณสี่ห้ากิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ประมาณห้าสิบหกสิบ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เด็กบุรีรัมย์ออกฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ชาวบุรีรัมย์เป็นกำลังใจให้เยี่ยม ป.มงคลอินทร์ด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่ เอาชนะกับค่ายด้วย อ่ะ ขอให้น้องโชคดีก่อนครับ